เอาเขาด่า
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
เอาแกไปว่าเขาหน่อย
ลงมาแม่
กูยังบ่ได้เปียบ่ได้ไข่บ่ได้ตาย
บ่ได้ป่วย
อ่านประวัติหาพ่อหาแม่มึงเลย
เอาแหลม
มาฮอดช่วงตลก
กูอ่านประวัติไปตอนนี้มันดีแล้วเวลามึงตายจริงๆน่ะจะได้ไม่ต้องอ่านประวัติ
เอาประวัติยาวนี่
เพราะว่าถ้าอ่านประวัติมันน่ะวันนั้นไม่ได้เผาเลย
คนหลายอยู่ดิพี่น้อง
เอาคนนี้ยังจะเป็นประวัติยาวกว่านาน
อ่านตั้งแต่เช้าจนค่ำก็ไม่ได้เผาเพราะมันยาว มึงกลัวตายขนาดนั้นเหรอ นี่เจ็ดสิบห้าปีแล้วนะแหลมเดี๋ยวกูไล่อายุให้ดูนะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนั่นมึงยังอยู่ได้อีกสองปี
เออ
ไม่ที่หน่อยแท้กูจะตายพ่อพ่อมึงคุณแม่
หน้าห้านเลยมื้อนี้หน้าห้านเลย
เอา มึงเอาไว้อ่านมาให้พ่อมึงเถอะ
แหลมอย่าใส่อารมณ์แบบนี้ลงมาลงไม่ได้ใช่ไหม
กูกับมึงไม่ไม่ต้องรู้กันเลยไม่รู้เลยเลิกกันเลิกกันเลยอ่านประวัติหาแม่มึงเหรอ
เลิกยังไงกูไม่ได้แต่งกับมึงแหลม ฮะลงมาครับมึงลงไม่ได้กูจะไปเอาบันไดลิงมาให้
ตรงนี้เลย
เจ้า
ตีตีหน้าผากแตกเลย เอากูร้องแม่แหละ
เอา
พูดเลยพูดเลย
คืนจะได้ลงไม่ได้บัด
มันเอาขึ้นมาอย่างระบาดนี่
โอ้
อ่ะเออเออ
เอาละพี่น้องเอ้ยดูลิง ดูลิงขยมจ๋อ
โอ้ นักดนตรีกำลังแห่พ่อมันไปเผา
อันนี้แล้วป่ะ อันนี้แล้วป่ะ มันจะบังเขานั่งเก้าอี้ไหม
กูเคยเห็นแต่เขา
เก้าอี้ไหม
อะไรนะเขาเรียกว่าแห่สิงโต
เก้าอี้มันจะบังเขา
แต่อันนี้แห่ลิง
เอาไปไหนอ่ะ
เชิดลิงว่ะเอ้าไปไหนแล้ว
เอาลงเอาลงพอได้วัน
แหลมขึ้นมาแหลม
มาแม่ เอาลงเอาลงพอ
ขึ้นมา
ได้แล้ว
เอาที่ท่านสูงกูไม่เห็นแล้ว
แล้ว โอ้
ตอนนี้เป็นการเชิดลิงแทนสิงโตนะครับ
อ่ะ ว่าแล้วพี่น้อง
หน้าผากแตกเลยเนี่ย
ว่าแล้วครับ
มานี่มานี่อย่าไปหาพานคน
นั่งหนาเลยมันนี่
มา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 อย่าไปหากวนพวกนั้นผู้นี้
แหลม เซียวหมอ
เนี่ย โอ้ย
ว่าแล้ว
โอ้ยเซี่ยวจะไหนเอ้ย
ฮะ
พอกูได้น่ะน่ะ
เอากูก็เรียกได้แต่หนาเวทีนี่แหละเพื่อนไปข้างหลังกูก็ไหวคือเขาแหละใช่ไหมเพื่อน
หน้าห้านเลยครับ คนหลายอยู่ดิ
มาเล่นด้วยกันเนี่ยจะที่ว่าอะไรเว้ย
เล่นเจ๊ก
คนหลายอยู่
ฮะ
เล่นเจ๊ก
เฮ้ยมันท่านได้บอลได้อยู่ข้างรถสิบล้อเอาลงท่านหมดดูหมูกู
มา
อาจจะได้มาเล่นอาจจะได้มาเปิด
พื้นที่ดีพี่น้อง
ไอ้เรื่อง
พื้นที่ดี
อย่ามาหาเอง
อุ้ย เพิ่นไถบางอย่างดี
ถ้าจะเล่นก็เล่นด้วยกัน
มันบ่แม่นแนวดี
เพิ่นเก็บเพิ่นไถอย่างดีเลยครับ
มันมันมันเสียเรื่องเสียยาม
เหมาะกับนอนเลย เหมาะมานอน
รู้ไหมหน้าเวทีไม่ควรจะเอาเรื่องเป็นเรื่องตายมาพูด
อ่ะ
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เขามาสนุกไม่ใช่มาเศร้ามาโศกมาเศร้าเข้าใจไหม
โอ้ไม่พอใจใช่ไหม
ตอนแรกว่ามันคนสุบหลายคนหลายเลยครับพี่น้องคนหลายอยู่
ไม่พอใจไม่พอใจก็ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นผม
ว่า
เลิกกันเลยมา
เฮ้ยลูกอีนุ้ยเอ้ย
สนามมวยลุมพินี
ลูกแม่ เงียบตัวมา
มวยเจ็ดสี
ช่วงตลกพอดีครับ
วันนี้มวยคู่เอกของเราแหลมทองกระทิงเขียว พร้อมกับคำมอดสิทธิ์หามลง
ไหว
สองประภาหีบทองส่งเข้าประกวด
ฉายากูคือสิสิทธิ์หามลงวะ
เอาละเอาละ
มา
โอ้ยยะ
ท้าไปเลยดิ
สร้างกูอยู่ใส่
ไปไปไป
มากินนะแก
โอ้ยไม่ได้เล่นดีหรอกพี่น้อง ถ้าจะมาเอาลงจริงฉันไม่เล่นได้หรอกจริง
เอามันเอามันไปเอามันไป
ไปยังหลังไปยัง
เอามันไป
กูทีนี้ พวกนี้เอาเอาอีเวอร์มาเอาใครก็ได้แต่ว่าอย่าเอายาแหลมมาเล่นตะบูกูไม่เล่น
โอ้ยลูกอีเถย
แน่
ตัวจะได้เมียกูตัวนั้น
มันคือดูดนมเขาสมอเยอะ
มึงมาอื่นไปเล่นพวกกลางไปเล่นวัดหนองไผ่มึงบ่ต้องออกมาเล่นฉากนี้เด้อ
ขอบอกว่าต่อยะหอต่อสะดอขอละ
ไม่หยังละบาดนี่
โอ้ย
โอ้ย
เป่าปีต่อไป
ใส่ปีเจ้า
ปีเล่นบนบังซ่าเลย
เอาปีเล่นเรื่องไหนคือสิมีปี
เอาพาพี่มาให้
แม่พอพี่มาให้
แปลที่ละพาไปมา
จะได้คลิปแต่ว่าเริ่มขากล้อง
อันผู้มีปีเป็นอาวุธนี่นะ พอแล้วนางงามเสือกมา พอแล้วก็หิวนอนเนี่ยเนาะ เอาไม่หยังบาดนี่ โอ้
เยเบอร์ออก
เอาเอา ผู้ใดจูดผู้ พญาแหลมคือว่าท่านจะตายคือว่าก็หันใจป่านึง โอ้ยเหลียใจเด้
เรียกใจหยัง
ว่าสิไปอาบน้ำมาก็เลี้ยงนี่ละ
ไม่หยัง
น้ำบ่ไหล
ให้ฟังเสียงตลกครับ
เอาไปเพราะว่าคือไหลดีแท้
โอ้ว่านมันไหลตัว
เออ
มันมือข่อยมันอยากอาบน้ำมันเช่าไหลโลด
เมื่อวานอาบบ่ฮะนี่
นั่งอยู่หน้าห้างกับจอบเบิ้งผู้หลังห้างครับ
เมื่อวานกอาบอยู่ ขึ้นมา
อาบจะได้แต่มันล้างหน้ามันก็จะเอานิ้วมือนี่ไปด้วย
ลมแห้งจังวะกูจะไปยืนมันที่พังนั่นแหละไปเหยียบยังฝาล่างมาที
เอ้ย
ลงมาพี่ว่ากันที่พี่ไหม
โอ้ยอยากให้ไปไกลคนไหลก่อน
ได้ยัง
อยากอาย
ไอ้คนได้ยัง
อยากอายความสวย
โอ้ยอยาวาเถอะ
โอ้เลี้ยงใจอีก
เลี้ยงใจเรื่องหยัง
ให้เบิ่งบรรยากให้เบิ่งบรรยากาศครับช่วงนี้
ไปอ้อมไปยังไก่แต่ละสังกะสีน่ะนะ
เอาอ้อมถาพี่ถาน้อง
บ่มีแนวไทย
ที่
ไทยหน้าฮ้านบ่ได้
โอ้
พูดเพียงถามพี่น้องยืนอยู่ข้างงานเดี๋ยวยังไปสิมาเบิ้งพุ่นอ่ะ
ย พระเจ้าเห็นหมดแล้ว อัน อบตผู้ใหญ่บ้านกำลังตำรวจสห
ได้หยัง
พูดข้าเจ้าเดือนมือจะต้องรอพูดอ่ะ หันบอกขอมาเก็บบัตรสามร้อยเถอะ เอ๊ะนิสัย
แน่
เอา มันย่างเขาลงไปตอนที่มานางไก่หมอลำแต่บัด
เพิ่นนั่งเอาระยะ
นี่ เลี้ยงใจคักอยู่เมื่อนี้ก็ได้
เลี้ยงใจให้ยัง
เลี้ยงใจเห็นว่านาตัดสุดให้คอยจอมโพด
เอาหัวหน้าใส่สิไปตัดสุดให้เลยนี่
ว่านาโจผู้มีกระแสนี่ละ พ่ออุ๋งอิ๋งน่ะละตัดให้คอย
อุ้ย จะได้ยังว่าตัดผ่ายังว่าตัดจอบตัดจอบขนาดมามา
ตัดสุดลูกเจ้าของตัดเฝ้า
เฝ้ามาเห็นเฝ้ามาแล้วเนี่ยแบบนี้นี่
ไปเปิดที่น่ะ
เอาไม่ไปตัดร้านไหนก็ผ่าได้สิ
เอากับบ่ลูกกับประโจแกตัดให้ขันละ
เออ
<laughs> มีหางปานปลาจ้อนบาน
โอ้ยมันว่าแมนชุดดอกนั่นน่ะ ถอดออกได้ไหม โอ้
เออ
ย
เออ
อย่า
มืออื่นไปหาหมอ
ได้ยัง
ด่ากูมีสองเพียง อุ้ยห่า
ดัก ดักบ้านไหนมีสีเพียงหาเบาแก
ใส่ดีๆใส่ดีๆ
โอ้ เพราะมันก็เจ้าเห็นใครหมดลูกก่อนเพราะยังหรอ
เอา มาลูกกับพี่ใคร
กล้องหันมานี่เต็มๆได้บ่
นายทุกพี่มองไอ้เบิ้ง
เออกับฟ้าน้องฟ้าแล้วเนี่ย
เออ
จะเป็นยากเลยก็ได้
เห็นเข้าเจ้าหัวแต่แพงคักเนาะ โอ้
ได้ยัง
อันนี้คนคืออีเวอร์ผู้เดียวในโลกนี่ บวชแม่ก็สิงคโปร์
แต่จะพูดอะไรเขาสิอยากสีลิงหมาเราแน่
เขาบอกโอ้จะว่าไปได้สุดมาทางไหนเนาะ
อี
แม่งอีกวัน
มา มาอยู่ไก่ภูเขาเล่ากา มาอยู่นั่น เขตดงพงป่า หนาพี่แหละคือสัตว์สงวนของน้ำชูมือ
หน้าฮ้านแปลนเอิร์ธเติร์ดพี่น้อง
แมวสัตว์สงวน
ลิง
โอเคครับคลิปนี้ก็
อย่าว่าเราดูหลาย
อันผู้เรียนบ่มี
แล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับให้เบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับผม
พี่
ไม่นอกผู้เรียนเนาะ
อุ้ย
เอาไว้พ้อกัน
จะรอได้สายถ่ายเนี่ยคือเขาหลังพี่ปิน
มือเสาร์ครับ คลิปอ่าหน้าฮ้านครับคลิปโชว์ลูกสาวครับ
พี่ปินทอง
จังไหนเพิ่นกูพี่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปินทองไม่ใช่ปีนทอง
ลาแล้ว จบคลิปจบคลิป
เธอเล่นเป็นตัวใด
จบคลิป
เป็นนางเอกจ้า
เอา กะลาไง
นางเอกชื่อว่าจังได้
แก้วนามา
โว้ย
ป้านาแมว
แก้วนามา
โอ้ยผิดเรียงแล้ว
เอาลาดิ
อันนี้พลังผ่าไฟเล่ามาก่อนต้องให้สิทธิ์เล่าก่อน
บ๊ายบายครับ
เรา